ง่ายที่สุดคือเมื่อวาน เพราะเราผ่านมันมาแล้ว ดีที่สุดคือวันนี้ เพราะเรายังหายใจอยู่ ท้าทายที่สุดคือวันพรุ่งนี้ เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สวัสดีหนีฮาว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีพาก Channel รอยยิ้มสร้างสุขบาดีลืม ส่งรอยยิ้มไปได้รอยยิ้มกลับ รอยยิ้มสร้างได้ สร้างสุขง่ายๆ ไม่ต้องซื้อหา แต่มูลค่ามหาศาล รอยยิ้มเจ้าค่ะ วันนี้มีหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะหยิบมาแบ่งปันทุกๆท่าน ทั่วไทยทั่วโลก อ่านแล้วรู้สึก มันใช่อะค่ะ อ่านแล้วรู้สึกอยากจะแบ่งปัน เรามาฟังแล้วก็ลองฝึกไปพร้อมๆกันหากมีเวลาว่างๆนะคะ เขาบอกว่าทำเจ็ดสิ่งทิ้งชีวิตเดิมๆสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า สิ่งแรก เขาบอกว่าต้องตื่นแต่เช้ามืด วิ่งออกชมโลกวันละสามกิโลเมตร ใจเราผสานกับกายเราเป็นหนึ่ง ได้กำลังกายเพิ่มกำลังใจค่ะ สิ่งที่สอง ทิ้งชีวิตเดิมๆสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า คือการจัดบ้านหรือว่าห้องนอนใหม่ทั้งหมด หากมีเวลานะคะ ให้มีของเท่าที่จะใช้เท่าที่จำเป็น ทำให้บ้านโล่งโปร่งสะอาด ความน้อยของข้าวของเครื่องใช้จะเปิดพื้นที่ให้กว้างขวาง คมปัญญาจะฉายชัด เมื่อมีภาระน้อยนิด สิ่งที่สาม ในหนึ่งวัน ช่วยคนหนึ่งคน จงตั้งใจที่จะทำเช่นนี้ เพื่อเปลี่ยนบางสิ่งจากภายใน หนึ่งคนเป็นอย่างน้อยเพื่อรับรู้ถึงความสุขแห่งการเสียสละการละการวาง เราไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อมุ่งหวังเป็นคนดีแต่เราช่วยผู้อื่นเพื่อละอัตตาตัวตน เพื่อลดทอนความเห็นแก่ตัวของเราเอง สิ่งที่สี่ พูดแต่สิ่งดีๆ พยายามเลือกใช้คำพูด ดังสิ่งล้ำค่า อย่าพูดทำร้ายจิตใจคนอื่น อย่าพูดโกหก นิ่งเงียบย่อมดีกว่า พ่นพิษคำพูดร้อน คำพูดร้อน ร้อนเร็ว ดังไฟลามทุ่ง สิ่งที่ห้า ก่อนนอนคือช่วงเวลาแห่งการพิจารณาชีวิต คือเวลาทองคำของการขัดเกลาจิตวิญญาณ ชีวิตคือธรรมะ ธรรมะคือชีวิต ขอบคุณตนเอง ขอบคุณโลกและเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณแขน ขอบคุณขา ขอบคุณร่างกาย สำนึกถึงความตาย เราต่างมีชีวิตอยู่เพียงชั่วคราวเต้าอั้น ฮือเฮาซาบซึ้งถึงความรัก รู้คุณลมหายใจ เราผ่านประสบการณ์แต่เราจะไม่ยึดในประสบการณ์ เราเป็นคนใหม่เสมอ หลับตาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ตื่นมาด้วยความปิติเบิกบานใจ สิ่งที่หก ทุ่มเททำงานด้วยความเพียร ประหนึ่งโลกฝากชะตากรรมไว้ที่เรา คิดประโยชน์ส่วนตนตามสมควร คิดประโยชน์ส่วนรวมเป็นใหญ่ ให้คุณค่านำทางชีวิต อย่าให้มูลค่านำทางชีวิต ให้การใช้ชีวิต ให้คู่ควรสมเกิดมาเป็นมนุษย์ สิ่งที่เจ็ด เจริญสติในชีวิตประจำวัน รู้ตัวทั่วพร้อมเห็นกิเลสตน เห็นความดีของผู้อื่นชื่นชมโลกเปิดรับทุกสิ่งด้วยความเข้าใจ หายใจเข้ารู้หายใจออกก็รู้ ยืนเดินนั่งนอน รู้อย่างเป็นกลางไม่เพียรไม่พักรู้ใจ รู้กายเล่นๆ เบาสบายด้วยจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง ขอให้ทุกทุกท่านจงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองฝึกกิจกรรมทั้งเจ็ดข้อนี้ไปพร้อมๆกับเรา ฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะ เปิ้ลบอกว่าฝึกประมาณสามเดือนเป็นอย่างน้อย แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา ได้เกิดใหม่ในร่างเดิม ได้มีชีวิตใหม่ในร่างเก่า อันที่จริงแล้ว การที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั้น ไม่ใช่สิ่งยากเย็น ทุกคนทำได้ เพียงแต่ต้องตั้งใจลงมือทำ ทำด้วยความเข้าใจ ทำด้วยความไม่ต้องเร่งรีบ ทำด้วยความรักตนเองไปพร้อมๆกับความรักที่มีต่อผู้อื่น บ่ได้ลืมนะคะ รอยยิ้มสร้างสุข ลองทำพร้อมๆกันเนาะ ดูซิว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราพ่องก่อ ฟังไม่ทันย้อนกลับฟังได้หลายๆรอบนะคะ ยินดียิ่งยิ่ง อีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งบทความที่หยิบมาฝากทุกๆท่านสำหรับ อี พี นี้ ไม่ยากไม่ง่ายทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ทำได้เอง เปิ้นอู้ไว้จะอั้นเจ้า และขอสุเมาสุมานักๆ พูดจาอาจจะมีศูนย์กันพ่อง ศูนย์ภาษาเหนือ ภาษากลางเรียกผสมผสาน บ่ว่ากันนะเจ้า ยินดีนักๆสำหรับคอมเมนต์และคำติชม เพื่อการปรับและปรุงให้ครบรสสำหรับทุกๆท่านทั่วไทยทั่วโลก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ ให้กับเราโตย ยินดีนักๆ ยินดีภาษาเหนือภาษากลางขอบคุณค่ะ เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกวัน ทุกเวลา สวัสดีเจ้าค่ะ